บรรยากาศภายในงานวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับที่เรา
ครับ
เงินชัยโยกับ อ่า นี่พี่น้องกับบัลลัมเพชรลำเพลินมาหองานแล้วพี่น้องสถานที่ดีกว้างขวางนะครับ ตลาดรวยทรัพย์ บอบอบอ เขาเป๊ะอยู่แล้ว อย่าว่าไม่ได้ขึ้นดอกครับร้านรถเนาะ คันบอเดียวขึ้น กับปลาเป็นลำเพลินนี่บรรยากาศพี่น้องป้ากวางขวางยิ่งใหญ่ กับอาหารการกินเยอะมากเลยนะครับ กับ กองไทยชัยโย มีทุกอย่างของกินก็มี
คอยมาเพลงนี้เพลงนี้คอยสิร้อง
นี่
โดนเรียกคนตลกแต่ว่าบอก
บอก
แม่พร้อมจะแก่ได้ เพลง
เออคนตลกเพลงเจ้าเพลงเจ้า คนตลก อย่าลองว่าสิติดเรื่องกระซิบ สวย ไอ้ด้วยเป็นคนสวยเป็นคนตลก บรรยากาศพี่น้อง Workpoint Studio
ไม่นาทีบอจับเลย เลือดติดเต็มๆเลย
ไม่มีคำร้องไม่ติดหรอก
ดนตรี
<laughs> ดนตรีกับติดเล่นกับสีคือเขา
ติดอยู่บอก ติดดนตรี เพราะอยากนำ ไปเลยขอ
บรรยากาศพี่พี่น้องครับ
สปอนเซอร์
สปอนเซอร์ อย่างเป็นทางการ
การไหนอะ
การ
ไม่ฮะ
เวิร์กพอยต์เงินชัยโยเลตตาซอยอ่ายำยำ
สปอนเซอร์
โสมโอที
ถ้าอยากถ้าอยากไปต่อกับเพชรลำเพลินก็ติดต่อ
บ้านบ้านกรองน้ำปุ๋ยตากระต่าย ครับมาออกงานแหละสถานีบรรยากาศประมาณนี้พี่น้อง พาพี่ค่อยไปจับของขวานไปยังนะครับครับ เงินชัยโยพบกับมาละไอดอลโสมฮีโร่ปะไหนประมาณ โสมฮีโร่ครีมอาบน้ำซูคูโมสุ นะครับ <laughs> แมนมาล่ะ อันดับหนึ่งในไทยนิวเวียฟอร์เมน พี่น้องเห็นป่ะครับ หัวเรือใหญ่สปอนเซอร์ใหญ่ก็คือเงินชัยโย
อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขา
ขนาดดินเพชรสิบเอ็ด ยังเด็ดสิบเอ็ด เลิศไหมล่ะ กองตีได้ปะตีดี
แล้วกันระดับ เราใช้สียศกัน
ไฟใหม่ไฟใหม่ ไปแม่ต้อโซ่ไปเร็วๆ ไปเช็คทราบไป
เขาหอดว่าเรียนให้
<laughs> เขามาบ้าอย่างเขามาบ้าอย่าง Workpoint เรามาดู บริษัท Workpoint Entertain ช่องวันสามสิบหก มาแล้ว
ลิขสิทธิ์โดยตรง
เลขสิทธิ์โดยตรงพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ไปเข้าไปย่างตลาด ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ทุกท่านทุกคนพี่น้อง
เงินเช็คโยเนี่ยกับลิขสิทธิ์เด้ไปท้ายมือน่ะ
ว่าให้อย่างไรแล้ว เออกรูเนี่ยตลาดรวยทรัพย์ นี่บอกตลาดรวยทรัพย์อ่ะเขาก็ไม่เคยมา ผมไปดูเสื้อผ้าต่อโซ่มือมือสอง เชบเชบเชบ คุณพ่อเสี่ยวผู้ใหญ่บ้านหน่อยจ้ว ป้าพี่น้องครับบางพี่เสื้อผ้ามือสองล้วนๆหาซื้อเสื้อผ้าไปร้องเพลง <laughs> ที่อย่างของมึง <laughs> ที่อย่าง
นี่เด็บอกไก่ย่างมาซื้อไปขึ้นฉากเงิน
<laughs> ต่อโซ่คือคือเธอเลย
พันสัก
อะไรเตรียมความพร้อมพี่น้อง ฝากก็แล้วก็แชร์ครับ เอาก็มามีนักกินมา ป้าดโกดังมือสอง เจอกันเย็นนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้พี่น้องครับ ร่ำรวยสวยงาม เสื้อเสื้อเสื้อ